สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็นำเอาเรื่องราวดีๆมาพูดมาเล่าสู่คุณผู้ฟังอีกครั้งนะครับ กับเรื่องที่หลายๆคน มักจะมีปัญหา เรื่องที่ผมจะนำมาเล่านำมาพูดวันนี้ก็คือวิธีการเอาชนะความเหงา คงไม่มีใครนะครับที่ไม่เคยเหงาเลย การเอาชนะความเหงานั้นมีหลายวิธีนะครับ ที่สามารถช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ คุณลองมาฟังแล้วลองพิจารณาวิธีต่อไปนี้ดูนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือ คุณต้องสร้างความสัมพันธ์ใหม่ครับ คุณลองเข้าไปรวมกลุ่ม กิจกรรมหรือชุมชน ที่มีความสนอกสนใจเรื่องเดียวกับคุณนะครับ เช่น ชมรมกีฬาฟุตบอล ชมรมอาสาสมัครนะครับ หรือกลุ่มไลน์แดนอย่างนี้นะครับ กลุ่มที่ชอบอะไรเหมือนกับคุณ มันก็จะช่วยคุณเนี่ยคลายเหงาได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะการที่ไปเข้ากลุ่มกับคนที่ชอบอะไรเหมือนกัน วิธีที่2ครับ ลองติดต่อกับเพื่อนเก่าดูนะครับ ลองส่งข้อความทางไลน์นะครับ หรือโทรหาเพื่อนเก่าๆที่คุณเคยสนิทเคยไว้วางใจด้วยนะครับ แล้วลองสร้างการติดต่อพูดคุยกันอีกครั้งนะครับ เพราะการที่เราได้ติดต่อกับเพื่อนเก่าคนเก่าๆนั้น อย่างน้อยรู้ใจกันมาก่อนครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีความสุข แล้วช่วยเราคลายเหงาได้อย่างดีทีเดียวครับ วิธีที่3ก็คือตั้งเป้าหมายใหม่ สำหรับการตั้งเป้าหมายใหม่ หาเป้าหมายส่วนตัวเช่น คุณจะต้องเริ่มเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาช่วยให้ชีวิตคุณนั้นมีความสุขได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เช่น เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรม การเต้นลีลาศ การออกกำลังกายนะครับ หรือเรียนรู้การทำอาหาร อย่างนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้คุณได้ทักษะใหม่ แล้วมีเป้าที่คุณตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ คุณก็จะไปสนอกสนใจในเรื่องที่คุณกำลังตั้งเป้าหมายใหม่ เพราะคุณเองก็อยากจะไปถึงเป้าหมายนั้นนั่นเองนะครับ เรื่องเก่าๆคุณเองก็จะลืมมันไป มันก็จะช่วยคุณคลายเหงาได้อย่างดีทีเดียวครับ วิธีที่4ก็คือใช้เวลาในธรรมชาตินะครับ คนเราถ้าหันเข้าหาธรรมชาติ คุณลองออกไปเดินเล่นในสวน ในภูเขาบริเวณสระน้ำหรือบริเวณที่มีต้นไม้ปกคลุมดูนะครับ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสดชื่นมากยิ่งขึ้น บรรยากาศดีมากยิ่งขึ้นครับ มันช่วยให้คุณรู้สึกสงบ และตัวคุณเองนั้นก็จะมีสมาธิดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ 5 ครับ เขียนบันทึก การเขียนบันทึกนะครับ มันช่วยทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกระบายนะครับ แล้วคุณเองก็จะใช้เวลาในการคิด ในการที่จะบรรยายสิ่งต่างๆลงไปในบันทึกนั่นเองครับ ไม่ว่าจะคิดด้วยเหตุผลด้วยอารมณ์ หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ มันก็จะช่วยให้คุณคลายเหงาได้ดีทีเดียวนะครับ หลายๆคนผมเชื่อว่าถ้าอายุประมาณ 40-50 ปี คงจะเคยเขียนบันทึกมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับประวัติเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเองนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าที่เราเคยเขียนในแฟนชิพนะครับ ไอ้ตัวนั้นเป็นตัวที่ช่วยเราให้เราคลายเหงาได้ดีจำได้นะครับ ส่วนคนรุ่นใหม่ก็ลองดูนะครับ ผมเชื่อว่ามันช่วยคุณได้ดีทีเดียวนะครับ วิธีที่ 6 ก็คือพัฒนาทักษะการสื่อสารครับ คุณ ลองไปเรียนรู้วิธีการพูด เรียนรู้วิธีการสร้างปฏิสัมพันธ์ใหม่ๆ ดูบ้างนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้การสื่อสารไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรนะครับ ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ โลกเราแคบลงครับ แล้วความรู้มันอยู่ใกล้ตัวเรามาก ยิ่งเราพยายามที่จะเรียนรู้ พยายามที่จะพูดคุยสร้างสรรค์ เราก็จะ สนอกสนใจในเรื่องนั้นและภูมิใจที่เราเรียนรู้ได้ พัฒนาตัวเองได้ครับ 7. ทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะครับ กิจกรรมสร้างสรรค์ที่เราสามารถทำได้ง่ายมีเยอะแยะเลยครับ เช่นการวาดรูป การเล่นดนตรี การทำงานฝีมือนะครับ สิ่งเหล่านี้มันช่วยคุณให้คลายเหงาได้ และมีความสุขได้ด้วยนะครับ 8. ให้เวลากับตัวเองครับ ลองเรียนรู้สิ่งต่างๆ เกี่ยวกับตัวเองดูว่าตัวเองชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เรียนรู้กับตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากนะครับ แล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวเองคลายเหงาได้ ถ้าหากแม้นว่าไม่ไปยึดมั่นถือมั่นอะไรกับสิ่งต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต ผมเชื่อว่าคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ การสร้างการเชื่อมโยง ต่อสิ่งที่คุณรัก จะช่วยให้คุณรู้สึกมีความหมายและลดความเหงาได้ดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง และอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดมาคุยกันด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยนะครับเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อย ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ